Just wanna find, I just wanna find, I just wanna find, I, I, I just wanna find somebody like you.
ครับก็สวัสดีชาวเซนกอเลน่าและชาว RTHD ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กันในเกม RTHD อีกเช่นเคยนะ เพราะว่า มีบางคนไม่เข้าใจนะครับว่าระบบเกมมันเล่นแบบไหนนะ ก็คือ อย่างแรกนะครับนะ สิ่งที่จำเป็นต้องเข้าใจ ก็คือ พวกระบบ VIP นะครับนะ แล้วก็ระบบ Pro ครับนะสองอันนี้ นะครับนะ คือมันค่อนข้างที่จะ จำเป็นไหม ถ้าเราคิดว่าเราเล่นบ่อยเล่นเล่นประจำมันจำเป็นนะ แต่ถ้าเราไม่ค่อยได้เข้าเล่นเลยนะ มันก็ไม่ค่อยจำเป็นนะ เหมือนผมช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่า มันไม่มีเวลาเล่นนะครับนะ ก็ถ้าถามว่าระหว่าง Pro กับ VIP เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับนะ คือราคาต่างกัน ห้าสิบ บาทนะครับนะ ถ้าเกิดแบบเป็นโปรเนี่ยมันจะอยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อเดือนนะครับนะ แล้วก็ส่วน ตัว VIP นะครับนะ มันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะต่อเดือนก็คือต่ออายุอัตโนมัตินั่นเองนะครับนะ ถ้าเกิดเรามีเงินให้มันหักมันก็จะหักไปเลยนะ แล้วมันก็จะต่อให้อัตโนมัตินะครับนะ ก็คือระบบมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ คือโปรเนี่ย อ่า เหมือนมันจะเติมน้ำมันไม่ได้หรือเปล่า คือเหมือนเหมือนเหมือนมันเหมือนมันจะกดซ่อมหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ คือมันจะด้อยกว่า VIP หน่อยหนึ่งนะครับนะ ไม่เชิงหน่อยหรอกเยอะเลยแหละนะฮะ ก็คือว่าง่ายๆถ้าเติมเติม VIP ดีกว่า โปรจะไปเติมนะมันเปลืองตังค์นะมันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ นะครับนะ เพราะตอนนี้นะครับนะ VIP ผมมันยังเหลืออยู่นะ คือส่วนตัวผมนะผมก็ ยกเลิกอ่าตัวรายเดือนไปแล้วนะนะ ก็คือแต่มันยังอยู่นะครับนะ โอเคนะครับนะก็คือเรามาต่อกันจากเมื่อกี้เลยแล้วกันครับ พอกดซ้ายมือนะครับนะ ซ้ายมือบนนะมันจะมีให้กด อันที่สองก็จะเป็นดูรายชื่อผู้เล่นในห้องครับนะอย่างเงี้ย มีผมแล้วก็ player อะไรเนี่ยเออสามสี่สี่อะไรนะครับนะอยู่ในห้องนะ แล้วก็อีกถ้ากดแล้วกดที่สามเนี่ยมันจะเป็นแชทแชทก็คืออย่างเช่นอ่ะเรากดพิมพ์ไป อะไรดีอ่ะ ไม่รู้คนไทยหรือคนอะไรนะไฮไปก่อนนะ ไฮแล้วกดอ่ากดส่งครับนะตรงรูปเบรกเนี่ยอ่ามันจะให้ไป แล้วมันก็จะ cooldown นะประมาณสี่ถึงห้าวินะถึงจะพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับนะ ก็อันนี้คือระบบแชทนะครับนะมีแค่นี้แหละ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ถ้าใครที่สงสัยอะไรอีกก็ ก็ก็ดูคลิปนี้นะ มันไม่มีอะไรแล้วนะ หมดแล้ว จริงๆ หมดเกลี้ยงแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เกมนี้มีแค่นี้นะครับนะ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราก็จบกันไปแค่นี้เนาะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เพราะผมก็คงไม่ได้ให้ดูหรอกนะ มัน ยาวมานานแล้วครับ มันก็สิบเจ็ดสิบแปดวิแล้วนะครับนะ อ่า นาทีสิ ไม่ใช่วิ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับนะ ส่วนผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาอ่าน แล้วก็นำมาปรับใช้นะครับนะ ขอบคุณที่ตามรับชม ครับผม
空横叠梦桥，失去只会难言。空横叠梦桥，失去只会难言。一鲜花的枝桠，凋零下的无暇。